ครับในโชว์ที่ชื่อว่า ตะลุงแฟนตาซีขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินของเราทั้ง สิบสอง ท่านด้วยครับ
นงเนงนงแกล นี่แหละละเป็นเพลงชาวใต้ ตะลุงและเป็นของคนไทยแล้วมาแปลงเปลี่ยนไปละเป็นสากล ชิงชับ กลับมง เพลงโมละของโมมาบน บรรเลงเพลงสากลคิดคนละเต้นรำแบบใหม่ โอ้ เอ้ยพวกเราและเพลงตะลุงเจ้าดวงใจ ช่วยกันเผยแพร่ไปให้โลก เพลงเอ่ยชาวใต้ คนไทยที่ควรนิยม ฝรั่งไทยมาได้เรื่องรู้ชื่นชมและตะลุงสากล นงเน่งนงแกล นี่แหละและเพลงชาวใต้ ตะลุงเป็นของคนไทยมาแปลงเปลี่ยนไปและเป็นสากล ชิงชับ กลับมงเพลงโมละของร้องมาบน บรรเลงเพลงสากลคิดคนละเต้นรำแบบใหม่ อ๋อหงเอ้ยพวกเราเพลงตะลุงเราดวงใจ ช่วยกันเผยแพร่ไปให้โลกโลก เพลงเอ่ยชาวใต้ คนไทยที่ควรนิยม ฝรั่งไทยมาได้เรื่องลมชื่นชมและตะลุงสากล โอ้ เอ้ยพวกเราเป็นเพลงตะลุงเจ้าดวงใจ ช่วยกันเผยแพร่ไปให้โลกโลก เพลงเอ่ยชาวใต้ คนไทยที่ควรนิยม ฝรั่งไทยมาได้เรื่องลมชื่นชมและตะลุ สากล
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเหล่าศิลปินของเราทั้ง สิบสอง ท่านครับ จาก True Academy Fantasia สุดยอดเลยทีเดียวนะครับในโชว์ชุดพิเศษที่ชื่อว่าตะลุงแฟนตาซีครับ และขอเสียงปรบมือแสดงความขอบคุณอาจารย์ผู้ฝึกสอนให้กับเหล่าศิลปินนี้ด้วยนะครับ อาจารย์ธีรสุวัฒน์ภูลวรลบครับ และอาจารย์วัชรากรเสือสืบพันธ์ด้วยครับ Great performance, great dancing by these couples from True Academy Fantasia. Big round of applause, please, ladies and gentlemen, once again. เดี๋ยวเราศิลปินนะครับจะกลับมาพบกับเราอีกนะครับ มีการแสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเหล่าศิลปินของเรา So adjudicators, please take your place for the next event.